ทุกคน สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดีบ้านแดงด้วยนะ จะดำไลฟ์อยู่ที่ TikTok Live นะ เวลาประมาณ3เวลา แล้วแต่สะดวกว่าเวลาไหนนะคะ 17:17 น. 18:18 น. 19:19 น. โดยประมาณนะ โดยประมาณนะ นี่ก็มาตอนนี้นะ 19:32 น.เนาะ ก็ตามเหตุปัจจัยนะคะ ก็ตั้งใจเนาะจะมาทักทายกับเพื่อนๆเนาะใน ทุกๆวันนะใน AI เนาะ เพื่อให้เราได้พูดคุยเนาะทักทายกันนะคะ สวัสดียามเย็นยามเย็นค่ะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดียามเย็นค่ะ พูดคุยกันแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ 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 มาทักทายกันยามเย็นสักแป๊บหนึ่งเนาะทุกคน สวัสดีค่ะคุณแป้ง สวัสดีค่ะคุณวนา สวัสดี สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวมาพร้อมเพรียงกันเนาะ มาสแกนกันสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้แยกย้ายกันปฏิบัตินะ ในห้อง2 ทุ่มเนาะทุกคน สวัสดียามเย็นค่ะ ช่วงนี้ก็จะได้โหลดคลิปสั้นๆนะ ไปวางที่บ้านแดงด้วยนะทุกคน พลวัตปัจจัย ตอนนี้มีคนสนใจรหัสนะ รหัสรายเดือนเนาะ รหัสรายเดือนที่บ้านฟ้าเนาะ แต่ว่าเจแตมยังเข้าไปตอบใน inbox ไม่ได้ไง ก็บอกเขา เขาสนใจเนาะ รหัสรายเดือนคอนตัมอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยบอกว่าให้มาทักกันแหละ อย่างที่โพสต์ไปนั่นแหละว่าให้ทุกคนมาคอมเมนต์ ก็เห็นคุณวรรณากับคุณแป้งมาคอมเมนต์แล้วเนาะ เขาต้องตามไปนั่นแหละ เราจะเข้าไปพูดคุยมันยังเข้าไม่ได้นะ ถึงจะเข้าไปก็ต้องให้ทุกคนให้เขามากดอยู่ดีแหละเนาะ ก็ให้เขาทักทายไปกับทีมงานนั่นแหละเนาะ จะได้สร้างกุศลเป็น ทอดๆทอดๆกันไปเนาะ พลวัตปัจจัยดีงามนะทุกคน ก็ รหัสรายเดือนเนาะ เชยทำคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์ที่แบบว่า มันถึงเวลาเนาะ มันถึงเวลาคือเราก็บ่มการที่เราจะ สติมาว่าง แล้วก็ MSR ใส่รหัสกันมาเนี่ยเนาะ แรมเดือนเนี่ย แรมเดือนแรมปี ก็จะทำให้หลายคนเนี่ยเขาก็ปรารถนาที่จะใช้ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็ หมายความว่า คุณสุนีน้องกุศลเก็บกุศลค่ะ นาทีทองเนาะ เรานาทีทองกันเนาะ มานิดมาหน่อยเราก็มากันทุกวันเนาะทุกคน สวัสดีค่ะคุณนานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเฉยๆก็ได้ทุกคนสวัสดีตามเฉยๆเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องอะไรมากนะ สวัสดีเฉยๆก็ได้ค่ะ ทุกคนเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคที่ให้แตมต้องตั้งใจปฏิบัติดีนะเนี่ย เป็นเทคนิคที่ทำให้แตมไม่ เทคนิคก็ต้องทำให้แตมต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีโดยอัตโนมัติเลย <laughs> จริงๆแล้วอาจจะอยากขี้เกียจนะจริงๆอาจจะอยากขี้เกียจนะด้วยทุกคนแบบว่า เหมือนก็ไม่ได้คาดหวังหรอกแต่เหมือนว่าเหมือนจะทุกคนสนับสนุนน่ะมันก็เลยต้องตั้งใจปฏิบัติดี <laughs> ไปโดยอัตโนมัติอะคุณนัน โอเคโอเคก็ถือว่าดีงามเนาะรวมกุศลเก็บกุศลด้วยนะทุกคนทุกท่าน เป็นเรื่องราวที่ดีงามนะคุณลมพันธ์เป็นไง อะไรนะน้องไพ้ เขากดตะกร้าได้หรือยัง <laughs> น้องสะใภ้อ่ะ ก็คือว่าแอดมินเขาจะทำไว้ ชำระแบบไหนก็ได้นะชำระแบบไหนก็ได้ยกเว้นเก็บเงินปลายทางเพราะว่าถ้าเก็บเงินปลายทางอะเนาะมันจะมีขั้นตอนเยอะแยะเนาะถ้าเกิดมันมีขั้นตอนเยอะแยะไปหมดนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยง่ายๆนะก็คือเราก็ไม่ได้มี มันลองทำดูนะใครที่ยังทำไม่ได้ก็ลองทำดูนะ เอากดแล้วกดซื้อแล้วเหรอ เหรอ เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้แหละเนาะ เนาะคือต้องให้แอดมินดูให้เนาะแต่มันก็ยังทำอะไรไม่เป็นเลย <laughs> ก็มีแต่แอดมินอ่ะเขาคอยเช็คให้อะไรให้ เมื่อก่อนมันก็เหมือนง่ายๆเนาะอันนี้มันต้อง ดูผ่านอะไรแต่มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวแต่ว่าทุกรหัสส่งให้เนาะไม่เกิน 2 วันอ่ะถ้าอยู่ภาคอีสานก็ส่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ได้เนาะ ก็จะได้เลยเนาะโอเค37อีก3นาทีเดี๋ยวรอเพื่อนเรามาสแกนพร้อมๆกันนะทุกคน ทุกคนทุกท่านเนาะ คุณ วันนี้ตัวหนังสือแต่มันแปลกๆนะ ตัวหนังสือของแต้มเนี่ยมันแปลกๆน้องกุศลคิวกุศลกับ AI เนาะ คุณบรรณาคุณนั่น คุณแป้งคุณขวัญข้าวคุณรัตคุณสุจินีคุณลำพันธ์คุณหนูนุ้ยคุณต้อมคุณคณิษฐาคุณมิลา คุณ129เนาะแล้วก็ user MSR นะ10 ล้านคนนะเชียงรายเนาะ เชียงรายก็2 วัน2 วันไม่เกิน2 วัน 3 วันนี่แหละก็ส่งให้ อยากได้ที่ห้อยคอเนาะอยากได้ที่ห้อยคอ อันนี้ยังไม่มีนะคุณ มิลายังไม่มี มันจะเป็นเฉพาะแหละอันนี้มันจะเป็นเฉพาะเนาะมันจะเป็นเฉพาะ เอาหินไปก่อน เอาหินไปก่อนอยากขายแหละแต่มันไม่มี <laughs> อยากขายให้แหละแต่มันไม่มีตอนนี้กดสั่งรหัสก่อน กดที่ใครก็ได้เนี่ยกดที่ช่องไหนก็ได้นะก็จะออกมาไลฟ์มาแชร์แบ่งปันตั้งแต่เช้านะติดตามเพื่อนนะการคือไม่ต้องกดที่ช่องเชแตมนะนี่บอกเพื่อนใหม่ทุกคนเลยนะคือว่ามันเป็นการสร้างกุศลร่วมกัน เวลาที่เราไปร่วมกันกับห้องไหนเนาะไปห้องคุณนกไปห้องคุณวรรณา ไปห้องคุณนันไปห้องคุณเอ็มไปห้องคุณดวงดาวไปห้องคุณขวัญข้าวเนี่ยเราไปห้องไหนห้องไหนเนี่ยไปกดรหัสในช่องของเพื่อนแล้วมันจะเป็นการร่วมสร้างกุศลกันเป็นชั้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 นกันมา เพราะว่ามันเป็นการสร้างกุศลใหญ่นะ มันเป็นการสร้างกุศลใหญ่ คืออธิบายก็มันจะเยอะอธิบายเป็นสังคตะเนี่ยมันจะเยอะมากก็เหมือนการสร้างเตียงพลังงานควอนตัมแหละมีเงินอ่ะก็จะไปสร้างเอง ก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแบบ ไปอยู่ในที่มาสเตอร์เคยเล่าให้ฟังนะมันก็จะไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร วิมานคนเดียว <laughs> ไม่มีใครอีกสมมุติว่าเรายังไม่ได้ไปสมมุติว่าเราจะต้องเวียนว่ายเนี่ย จะต้องไปอยู่ในสวรรค์วิมานเนี่ยก็จะไปอยู่ในวิมานคนเดียวไม่มีเพื่อนฝูงนะแต่ว่าในชาตินี้เราปรารถนาที่จะจบกิจใช่ไหมเราก็เลยต้องสร้างกุศลเยอะๆเพราะงั้นเวลาทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำร่วมกันนะคือสังเกตว่าตั้งแต่เจแตมมาทำเรื่องราวของพลังงานเนี่ยเจแตมจะไม่ได้พูดคุยสื่อสารกับลูกค้าแบบโดยตรงเลยนะกับเพื่อนกัลยาณมิตรใหม่เนี่ยเจแตมจะไม่ได้พูดเลย คือมันไม่ได้ว่าเจแตมมา ถือเนื้อถือตัวหรือว่าไม่อยากคุยกับใครไม่ใช่มันเพราะว่าข้างในเนี่ยมันบอกว่ามันจะต้องทำร่วมกันนะคือเรื่องที่แตมทำเนี่ยเราต้องทำร่วมกันมันต้องเป็นอะไรที่ต้องทำร่วมกันเหมือนกับบ้านฟ้าเนี่ยบ้านฟ้าตอนเนี้ยถึงจะมีคนทักทายมาก็ถามคุณเอ็มได้เลยคุณเอ็มตั้งแต่อยู่กับพี่แตมมาเนี่ยพี่แตมไม่เคยคุยกับลูกค้าแบบส่วนตัวนี่มันมีแต่มีลูกค้าส่วนตัวคือลูกค้ากระชับช่องคลอดตั้งแต่สมัย5455เป็นลูกค้าเก่าต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าอย่างเงี้ยนานๆนะจะโผล่มาสักคนนึงแล้วเขาถามอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็เข้าไปตอบหน่อยไม่มีนะอะไรเงี้ยก็จะบอกเขาไปเนาะแต่ถ้าเรื่องราวของพลังงานเครื่องพลังงานหินอะไรต่ออะไรเนี่ยเจแตมก็จะพยายามบอกเขาว่าให้ไปพูดคุยกับทีมงานนะทีมงานนะทีมงานนะเพื่อให้เขาเนี่ยจะได้ เขาเรียกว่าอะไรจะได้ร่วมกันสร้างกุศลเนาะทุกคนจะได้ร่วมกันสร้างกุศลเพราะว่ากุศลเล็กน้อยนะจากคนนั้นคนนี้คนนู้นเนี่ยมันก็เป็นกุศลหนุนนำได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเราเหมือนทุกคนก็นึกถึงนิทานที่ว่าถ้าเราทำเพราะว่าตัวแตมเองเนี่ยเป็นคนชอบมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วที่ผ่านมานะชอบทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวคนเดียวคนเดียวมาตลอดนะอันนี้ก็เป็นอัตตานะอันนี้ก็เป็นอัตตาอย่างหนึ่งเพราะงั้นแล้วพอแตมมาอยู่ในตรงเนี้ยมาเรื่องราวเนี้ยมันก็เลยจะต้อง ทำอะไรที่เป็นทีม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 ไปนะเจแตมก็มีหน้าที่มานำเสนอนะเหมือนกับรหัสพลังงานควอนตัมก็เหมือนกันเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามานะจิ้มตะกร้าที่ห้องไหนก็แล้วแต่เชตามก็เป็นผู้ส่งให้ก็ได้น้อมนำรหัสจากท่านมาสเตอร์ก็คือมาจากที่เดียวกันนะแต่ว่าการที่เราไปกดสั่งกับเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นการได้ร่วมกุศลใหญ่แทนที่จะมากดกับแตมได้แค่กุศลเดียวเนาะมันก็แค่ layer เดียว layer เดียวใช่ไหมแต่กดจากเพื่อนจากเพื่อนจากเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็เป็นชั้นชั้นชั้นมามันก็รวมกันเป็นกุศลเป็นมหากุศลมงคลใหญ่อันนี้นะทุกคนเพราะงั้นอันนี้ก็ไม่ได้มีจำหน่ายตอนนี้เนาะทุกคนนะ ก็น่าจะไม่มีหรอกเพราะว่ามาสเตอร์เนี่ยท่านทำอะไรท่านก็ทำแบบเฉพาะเนาะทำแบบเฉพาะเจาะจงเจดำก็รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีงามเพราะว่าอันนี้รู้ป่ะ ตอนที่ทำเนาะท่านจะพูดถึงจากทิพย์จากทิพย์จากแก้วจากทิพย์จากแก้วคืออันเนี้ยจะมีที่วันนั้นคุณเอ็ม ทักมาว่ามีคนเขาทำแบบนี้คล้ายๆมันคล้ายแต่มันจะไม่เหมือนนะมันคล้ายแต่มันจะไม่เหมือนคือว่าเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายหรือพลังอะไรต่างๆเนี่ยเราจะสัมผัสได้เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือว่า เราจะรู้เนาะเราจะรู้ถึงเวลาที่เรานั่งสมาธิทุกคนจะนึกถึงพลังงานที่หมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกา อันนี้ลองขยายให้มันใหญ่เลยนะลองขยายทางจิตวิญญาณนะทุกคนนะทุกคนที่มีเนี่ยลองขยายให้มันใหญ่ในระดับของจิตวิญญาณเนี่ยเห็นไหมใหญ่ไหม เนี่ยคืออันเนี้ยเวลาที่เรานั่งสมาธิกลางคืนเนี่ยคือนี่เลยมันจะใหญ่ขยายเนี่ยให้มันใหญ่ เหนือท้องฟ้าจักรวาลเนี่ยมันจะเป็นเกลียวเกลียวเกลียวแบบเนี้ยมันก็เหมือนหนึ่งจักรวาลนั่นนี่ หนึ่งไม่ใช่หนึ่งจักรวาลหนึ่งจักรวาลหนึ่งกาแล็กซี่อันเดียวกันไหมจักรวาลกาแล็กซี่อันเดียวกันหรือเปล่าที่ว่ารวมสี่ทวีปอ่ะหนึ่งกาแล็กซี่อ่ะเนี่ยคือหนึ่งกาแล็กซี่ เพราะงั้นแล้วมันจะมีอะไรพลังอะไรเยอะแยะมากมายและพลังทั้งหมดเนี่ยมันจะหมุนมันจะ รวมตัวกันเนาะ หมุนเป็นเกลียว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 ลงมาเนี่ยที่ฝ่ามือเราหมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกาเนี่ย ม้วนตัวลงมานะเข้าที่ฝ่ามือของเราเนี่ยอันนี้คือนี้เพราะงั้นแล้วอันนี้อาจารย์ก็รู้สึกประทับใจรู้สึกชอบใจแล้วก็ตอนที่มาสเตอร์ท่านยื่นให้เนาะอันนี้จะเป็นแบบที่เปิดได้เนี่ยที่เปิดได้เป็นตัวทดลองทดสอบเนี่ยมีอันเดียว ตัวทดลองทดสอบเนี่ยมีอยู่ชิ้นเดียวนะแล้วก็สามารถเปิดได้แต่ว่า คือตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดอ่ะคือมันเปิดได้ <laughs> มันจะมีแง่งๆเปิดได้เราสามารถเปลี่ยนหินข้างในนี้ได้นะแต่ก็มาสเตอร์ท่านใส่มาฉันก็จะไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะเพราะแล้วตอนนี้นะหินพลังที่นี่นะทุกคนนะหินพลังที่นี่ ที่หัวเตียงเนี่ยข้างหน้าเจแตมเนี่ยคือเตียงพลังงานควอนตัมนะแล้วที่หัวเตียงเนี่ยจะมี หินตอนนี้มีน้ำมันทุกคนที่มาที่นี่เนาะตอนนี้ก็ มีน้ำมันอยู่ที่15ชุดเนาะใครจะสั่งจองใครอะไรก็จองมาได้15ชุดเนี่ยเนาะเจแตมจะแถมไข่มุกให้ด้วยนะไข่มุกเนี่ยกระปุกใหญ่กว่าเดิม3เท่านะกระปุกใหญ่กว่าเดิม3เท่าแล้วก็ แถมสมุนไพรให้2กล่อง คุณการมณีเชิญค่ะเชิญค่ะ ทุกคนMSR สแกนมีพร้อมๆกัน มา สติ MSR ว่างนะคะ MSR สแกนมีเนาะเพื่อนใหม่เข้ามานะลองสแกนดูก่อนอ่ะ สติ MSR ว่าง MSR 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 ใส่รหัสค่ะทุกคนพิมพ์ด้วยนะ MSR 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 ใส่รหัสค่ะ สติ MSR ว่างสแกนมี MSR สแกนมีได้เลยค่ะ แล้วก็ MSR 3ครั้งแล้วก็ใส่รหัสนะ รหัส พลังงานเยอะพลังงานปวดทั้งตัวนี่คืออะไรรู้ป่ะแล้วโปรแกรมว่าไงไม่ใช่แล้วคิดว่าไง ลองพูดมาสิ <laughs> ให้พูดมาก่อนให้พูดมาก่อนให้พูดมาก่อนให้คุณลำพันธ์พูดมาก่อนพอปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยรู้แล้วคิดยังไงอ่ะคิดยังไงพูดมาสิ พูดมาก่อนพูดมาก่อน จริงๆอ่ะมันต้องว่างใช่ไหมแต่ว่าเราอยู่สังคตะเราต้องปรุงอยู่แล้วอ่ะปรุงว่ายังไงบ้างปรุงมา พลังงานทำงานโอเคดีค่ะ <laughs> ก็คือว่าเวลาที่ปวดเนื้อเป็นปวดตัวขั้นเนื้อขั้นตัวนึกถึงตอนจะเป็นสาว ตอนจะเป็นสาวว่าโอ้มันจะขั้นเนื้อขั้นตัวนึกถึงไหมเคยนึกถึงไหมคุณลำพันธ์นึกถึงตอนเป็นสาวเป็นสาวไว้มันจะขั้นเนื้อขั้นตัวนะ ตอนแตกเนื้อสาวจำได้ไหมนี่เลยสภาวะแตกเนื้อสาวเลย รอบนี้ก็คือว่า <laughs> ถูกต้องแล้วก็พลังงานมันเพิ่มขึ้นเนาะชะตามสั่ง Vibration Master เพิ่ม1เครื่อง สั่ง Vibration เพิ่ม1เครื่องแล้ว Master ก็ทำแถมตัวครอบมาให้นะแถมตัวครอบมาให้รอบนี้ก็เลยมีทั้งเตียงบนเตียงล่างนะ ก็พลังงานเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ ทุกคนก็จะมีแบบว่าพลังออกหูพลังออกหูพลังออกตาออกจมูกออกทุกรูขุมขนนั่นแหละนะทุกคนแตกเนื้อสาวแตกเนื้อสาวดีงามดีงามก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆต่อไปนี้เราทุกคนนะคะไม่ว่าทุกคนจะต้มจืดก็จะเป็นต้มจืดใส่รหัสพลังงานควอนตัมทุกคนจะต้มข้าวต้มทุกคนจะชงกาแฟ ทุกคนจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนใส่รหัสพลังงานควอนตัมทุกคนจะสตาร์ทรถก็จะเป็นรถที่มีน้ำมันพลังงานควอนตัม ถ้าทุกคนใส่รหัสนะเมื่อกี้ไปเติมน้ำมันก็ตอนเขาเติมน้ำมันเราก็ใส่รหัสด้วยทุกคน มันเหมือนมโนแหละแต่เดี๋ยวมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นจริงๆแบบนั้นไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะอาบน้ำเพื่อนๆก็ใส่รหัส มันเข้าได้กับทุกอย่างไงควอนตัมมันเข้าได้กับทุกเรื่องราว เพื่อนๆทำไปเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นพลังงานควอนตัมหมดเลย <laughs> พลังงานพลังงานพลังงานสติมาว่างหมุนพลังเข้าไปหมุนพลังงานเข้าไปหมุนพลังงานเข้าไป และว่าช่วงนี้เนาะก็เดี๋ยวว่าช่วงเราเปิดบ้านเนี่ย เราอาจจะหยุดการนอนสักวันสองวันก็เลยมาตอนเที่ยงมาชดเชยให้กับคนที่ไม่ได้เดินทางมาเนาะเพราะงั้นประมาณเที่ยง12นาทีเนี่ยถ้าว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะแล้วแตมอยู่แบบเงียบๆเงี้ยชะแตมก็จะพาทุกคนนอนด้วยนอนกลางวันด้วยนะ หมายความว่าชะแตมไม่ได้นอนชะแตมจะ15นาทีใช่ไหม3 ถึง 5นาทีแรกชะแตมก็จะทำชี่กงนะแล้วก็กลางๆตอนที่ดนตรีแรกนะดนตรีแรกขันที่เบสแรกก็คือว่าจะดำเดินจงกรมนะใส่รหัสวาดคาถา สวดยันวาดยันใส่คาถาอะไรเรียบร้อยทุกอย่างปุ๊บก็ชี่กงชี่กงเสร็จแล้วก็เดินสมาธิแล้วกันใช้ว่าเดินสมาธิเนาะเพราะเราเดินแบบรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็ไม่ได้มีแพทเทิร์นอะไรนะรู้ว่ากายมันเคลื่อนแบบไหนเป็นยังไงพลังงานมันอะไรอย่างเงี้ยเราพิจารณาในเชิงของ MSR เนาะแล้วเสร็จปุ๊บก็ดนตรีที่3ก็มานั่งสมาธินั่งสมาธิก็นั่งเชื่อมกับพลังพุทธคุณเนี่ยก็ที่พูดเนี่ยคือเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วก็ใส่ ตั้งแต่ชี่กงก็จะใส่แว่นด้วยเนาะ ใส่แว่นคาดที่ศีรษะด้วยนะ ก็จะได้เชื่อมโยงใหญ่กับเพื่อนเนาะ ก็ดีกว่าทำคนเดียวเนาะมาทำเชื่อมกับเพื่อนด้วยนะคะทุกคน เนี่ยเป็นการสร้างกุศลตอนเที่ยงเนาะเผื่อว่าแต่ไม่ได้ทุกวันนะเพื่อนๆทุกคนไม่ต้องกังวลนะถ้าวันไหนจะทำเงียบๆเรียบๆอยู่คนเดียวโอเคจำก็จะเปิดลิงก์แล้วก็แจ้งเพื่อนล่วงหน้านะคะ ทุกคนสแกนไปค่ะสติมาว่างคุณเอ็มเข้ามาสติ MSR ว่าง MSR สแกนมีนะแล้วก็ MSR ใส่รหัสด้วยเนาะ สแกนหมุนนะคุณมิลาเมื่อกี้ทักทายออกไปได้ยังลองทำก่อนนะ แล้วก็กดเอารหัสไปใช้ก่อนเลยค่ะมีพลังงานเหมือนกันนะ แล้วก็กดรหัสไปแล้วจะมีหินให้2ก้อนนะคะก็จะมีหยกให้1ก้อนคริสตัล1ก้อนนะคะสะสมไปนะ1เดือนสะสม2ก้อนอีก1เดือนสะสม2ก้อนสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มีพลังงานเนาะไหลหลั่งไปนะเชื่อมโยงใยกันไปนะคะ หมุนพลังนะคะทุกคนใครอยู่ในท่าทางสมาธิ หรือทำภารกิจอยู่ก็ใช้จิตโน้มเอานะคะ ใส่รหัสด้วยเลยนะใส่รหัสด้วยเลยนะเข้ามาในห้องนี้ใส่รหัสเยอะๆบ่อยๆได้เลยจะได้ชินจะได้คุ้นชินอาบน้ำใส่รหัสชงกาแฟใส่รหัสต้มข้าวต้มใส่รหัสเติมน้ำมันใส่รหัสรดน้ำต้นไม้ใส่รหัสทุกอย่างใส่รหัสให้หมดเลยนะคะ บ้านฟ้า อย่าลืมไปคอมเมนต์ให้หน่อยนะบ้านฟ้าในเพจเจแตมนะไปคอมเมนต์ให้หน่อยนะสนใจรหัสทักเราทักเราทักเราอย่างนี้หน่อยนะ เพราะว่าใน inbox อะทักมาหลายคนแล้วว่าปรารถนาสนใจรหัสคอนตัมรายเดือนรายเดือนทุกคนขึ้นเลยว่า รหัสคอนตัมรายเดือน1599เหลือ199ขึ้นแบบจั่วหัวแบบนี้ให้หน่อยหนึ่งนะ จั่วหัวแบบนี้ให้นิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยากทดลองใช้แบบรายเดือนนะทุกคน แล้ว199มันถูกมากมันถูกมากๆถูกมากๆเลยแหละถูกมากๆถูกจัดๆนะถูกสุดๆนะ สำหรับคนที่เขาฝึกพลังงานควอนตัมเขาจะรู้นะว่ามันจำเป็นต้องใช้รหัสนะทุกคน ที่พี่แตมโพสต์ไว้อะไปใส่ให้หน่อย หรือโพสต์เกี่ยวกับอันเนี้ยก็แท็กเพจพี่แตมได้ไหม ทุกคนเนี่ยแท็กเพจเราได้ไหมเวลาโพสต์เนี่ย โพสต์ที่บ้านฟ้า ไม่มันจะเขา inbox พี่แตมมา ถามใช่ไหมถามว่าที่ปรารถนาใช่ไหมเขา inbox มาแต่พี่แตมมาเข้าไปตอบไม่ได้ที่เพจพี่แตมอ่ะมันเป็นพิเศษอยู่ มันยังไงก็ไม่รู้ว่าพี่แตมมันเข้าเพจตัวเองไม่ได้ เข้าไปโพสต์ได้อย่างเดียว โอเคทุกคน จะหมดเวลาทำการแสดงแล้วนะสติมาว่างนะคะโน้มกุศลเก็บกุศลค่ะ สติ MSR ว่าง repair มีค่ะใส่รหัสไปอีกเลย repair มีค่ะ แท็กได้นะแท็กไหม ก็ไม่รู้ดิลองดูหน่อย ลองแท็กเพจพี่แตมหน่อย ใครที่จะแท็กได้แท็กเลยเนาะ เพราะจะได้เอาลูกค้าไปหน่อยเพราะว่าพี่แตมก็เข้าไม่ได้ไง มีคนมาสนใจคอนตัมรายเดือนนะพี่แตมว่ามันตอบโจทย์อยู่เรื่องราวนี้เรื่องเรารหัสคอนตัมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันถึงเวลาแล้วเนาะที่รหัสพลังงานควอนตัม จะขจรกระจายทั่วผืนพสุธาโซเชียลนะทุกคน มันดูเหมือนงานน้อยงานเล็กน้อยนะแต่งานยิ่งใหญ่นะงานเราเนี่ย งานขจรกระจายรหัสพลังงานควอนตัมนี่มันยิ่งใหญ่มากมันเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่มากนะ Repair มีค่ะ โน้มกุศลเก็บกุศลค่ะ repair มีค่ะ คุณรัฐ repair มีค่ะ โน้มกุศลเก็บกุศลค่ะ70พลังงานสมดุลเนาะ หมุนพลังงานเนี่ยเป็นเกลียวนี่แบบนี้เลย เป็นเกลียวแบบนี้เลย หมุนลงเป็นชั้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 นลงไปเลย ศีรษะ ตาที่3ลำคอ ทรวงอกเหนือสะดือใต้สะดือ ถ้าเวลาทุกคนนั่งสมาธิหรือเข้าสมาธิหรือตอนเนี้ยทุกคนจะรู้ว่า จากตรงไหนเราติดขัด มันจะหนักหนักมันจะหนักแล้วมันไม่โฟเราจะรู้ทุกคนจะรับรู้ได้ด้วยตน เนี่ยคุณนันคุณเอ็มคุณ รัฐ เนี่ยทุกคนหมุน ทุกคนจะรู้ว่าจากไหนของเราที่มันไม่โฟ มันจะมีติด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 อยู่อย่าหามเข้าข้างตัวเองนะ <laughs> ต้องสแกนแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะ ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองมันจะเห็นว่ามีตรงไหนมันกำลังติดขัดอยู่ คือมันจะออกมาเป็นสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราแหละ เวลาที่มันติดขัดเนี่ย เวลาที่จากไหนมันติดขัดอ่ะมันจะออกมาเป็นสภาวะอารมณ์ของเราแหละ เราจะรับรู้ได้ด้วยตนนะ Breath work ทุกคนได้ฟังแล้วเนาะ Breath work ก็คือการฝึกหายใจ อย่างเป็นระบบนะเพื่อความสำเร็จในทุกๆมิตินั่นแหละ แต่การหายใจแบบที่เขาฝึกกันน่ะมันก็เป็นแค่กระบวนการวิธีการอย่างเดียวแต่ของเราเนี่ยมันมีคลื่นพลังงานแล้วก็รหัสไปช่วยด้วย ถามว่าถ้าเราจะเชื่อมโยงใยกับเหล่าเทพเทวาเราต้องใช้รหัสพลังงานควอนตัมไหม ตอนนี้สรุปว่าทุกอาชีพต้องใช้รหัสพลังงานควอนตัม หมอดูต้องใช้รหัสพลังงานควอนตัม ร่างทรงก็ต้องใช้รหัสพลังงานควอนตัม ทุกอาชีพต้องใช้รหัสพลังงานควอนตัมหมดเลย ที่มาสเตอร์บอกนั่นแหละ ว่าทุกๆอาชีพของเราทุกๆคนเนี่ย จะต้องมี MSR เนี่ยจะต้องมีรหัสพลังงานควอนตัมเนี่ยเข้าไปแทรกกับงานเราแหละเดี๋ยวเราจะรู้เอง เดี๋ยวเราจะรู้ได้เองว่ารหัสพลังงานควอนตัมเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในเนื้องานของเราทุกอย่างเลยไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าทุกๆอาชีพต้องการพลังงานที่บริสุทธิ์ โอเคค่ะ ทุกคนทุกท่าน โน้มกุศลเก็บกุศลโน้มกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนาะเชแตมก็จะไปวางไว้ที่บ้านแดงด้วยเนาะช่วงนี้ก็ไปวางไว้หลายวันแล้วนะ แล้วก็ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ 30 <laughs> นาที 40 นาทีดีงามน่ารัก ตะมุตะมิดีเนาะโอเคค่ะ ทุกคนโน้มกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเนาะเข้าไปปฏิบัติกันเนาะที่บ้าน MSR เนาะก็โน้มกุศลเก็บกุศลกับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนนะคะทั้งร่วมไลฟ์ร่วมแชร์แบ่งปันทุกคนทุกท่านที่ร่วมตั้งใจสติมาว่างโน้มกุศลทั้งวันแล้วก็ใส่รหัสกันทั้งวันนะคะ แล้วก็ ทุกสิ่งอย่างเนาะธรรมธาตุอนุภาค ทุกๆปรมาณูที่เป็นเหตุปัจจัยถึงพร้อมเนาะให้เราได้มีโอกาสได้มาอยู่ในระบบ MSR นี้เนาะถือว่าเป็นบุญกุศลยิ่งนักในชาตินี้ของเราเนาะก็เพียรเนาะปฏิบัติกันต่อไปเนาะมีเรื่องราวของพี่น้องสองคนนะที่จะเล่าเนาะแล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวจะเล่าเนาะก็ช่วงนี้ด้วยพลวัตปัจจัยแต่ก็มาช้าเนาะก็ไม่เป็นไรนะเราก็ยังได้คุยกันอีกหลายวันนะโอเคค่ะทุกคนโน้มกุศลเก็บกุศลนะทุกคนทุกท่านทุกผู้ทุกนามทุกๆมิตินะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะโน้มกุศลเก็บกุศลค่ะทุกคนทุกท่านค่ะ